มาตรการในการช่วยเหลือ SME นะคะหลายหน่วยงานก็หยิบยื่นเข้ามาช่วยเหลือผู้ประกอบการนะคะล่าสุดทางสสวก็ได้จับมือกันกับ SME D Bank ค่ะเปิดตัวอีกหนึ่งโครงการนะคะคุณผู้ชมเป็นสินเชื่อที่ชื่อว่า SME One นะคะก็จะให้สิทธิพิเศษค่ะทั้งดอกเบี้ยถูกนะคะปลอดชำระเงินต้นแล้วก็ให้ระยะเวลาในการผ่อนนานด้วยเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันสำหรับพี่น้อง SME ท่านไหนที่สนใจนะคะคุณวีรพงษ์มาลัยผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวค่ะออกมาเปิดเผยรายละเอียดของโครงการล่าสุดนะคะทางสสวแล้วก็ทาง SME D Bank เขาได้จัดตั้งกองทุนสินเชื่อ SME One เป้าหมายของโครงการนี้ก็คืออยากจะช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME รายย่อยซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะช่วยได้ไม่ต่ำกว่า 4,890 รายนะคะให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนเนี่ยรวม 4,890 ล้านบาทแล้วก็จะทำให้เกิดการหมุนเวียนของระบบเศรษฐกิจคาดการณ์ว่าจะทำให้ผู้ประกอบการ SME รายย่อยภายใต้โครงการนี้มีรายได้เพิ่มสูงขึ้นไม่น้อยกว่า 20% รวมทั้งยังเป็นการรักษาการจ้างงานดังนั้นผลสัมฤทธิ์ของโครงการนี้ที่จะทำให้ผู้ประกอบการที่ประสบปัญหาทางการเงินสามารถดำเนินกิจการได้ต่อไปสำหรับวงเงินกู้นะคะเขาก็แบ่งออกเป็น2ประเภทค่ะได้แก่กรณีบุคคลธรรมดาวงเงินกู้ไม่เกิน 500,000 บาทกรณีนิติบุคคลหรือว่าบุคคลธรรมดาที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มวงเงินกู้ไม่เกิน3ล้านบาทอัตราดอกเบี้ย 1% ต่อปีระยะเวลาสูงสุดไม่เกิน7ปีระยะเวลาปลอดชำระคืนเงินต้นสูงสุดไม่เกิน1ปีโดยจะต้องมีหลักประกันนะคะกรณีบุคคลธรรมดาต้องมีบุคคลที่น่าเชื่อถือค้ำประกันส่วนกรณีนิติบุคคลค้ำประกันโดยกรรมการผู้มีอำนาจกระทำการแทนนิติบุคคล ทั้งนี้ผู้ขอสินเชื่อได้จะต้องเป็นผู้ประกอบการที่ได้ขึ้นทะเบียนเอาไว้กับสสวกรณีเป็นบุคคลธรรมดาก็จะต้องมีสัญชาติไทยจดทะเบียนพาณิชย์ หรือได้รับอนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหากเป็นการประกอบธุรกิจนะคะที่มีกฎหมายเฉพาะกำหนดเอาไว้โดยอายุของผู้ขอกู้รวมกับระยะเวลาสินเชื่อแล้วจะต้องไม่เกิน 65 ปีกรณีเป็นนิติบุคคลก็จะมีรายละเอียดนะคะก็คือจำนวนหุ้นที่มีบุคคลสัญชาติไทยถืออยู่เกินกว่า 50% ผู้ขออนุมัติสินเชื่อต้องไม่เป็นหนี้ NPL ไม่ถูกดำเนินคดีแล้วก็ไม่เป็นบุคคลล้มละลายเพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 ค่ะ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะว่าเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยละค่ะ และหากผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามรายการสดนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะที่ Facebook TNN Live หรือจะติดตามผ่านช่องทางอื่นๆ ได้อีกเพียบเลย สะดวกมากๆนะคะ เพียงแค่กดลิงก์ที่ใต้วิดีโอด้านล่างนี้เลยค่ะ